วันนี้แนะนำเมนูขนมจีนน้ำยาป่าสูตรบ้านๆกันค่ะ เริ่มจากหั่นถั่วฝักยาวเล็กๆแบบนี้ เด็ดมะเขือพวงเอาแต่เม็ด หั่นหัวปลีเล็กๆแบบนี้ ทั้งหมดเตรียมเอาไว้เป็นผักแกล้มกับขนมจีนค่ะ หลังจากนั้นเตรียมเครื่องทั้งหมด ประกอบไปด้วยตะไคร้กระชายหอมแดงพริกใหญ่แห้งใบมะกรูด หั่นทั้งหมดเตรียมไว้สำหรับต้มและปั่น หลังจากนั้นตั้งน้ำและนำเครื่องทั้งหมดลงต้ม และใช้ความร้อนนึ่งปลาทูไปด้วยในตัวค่ะ พอทุกอย่างเดือดสุกได้ที่ นำเครื่องทั้งหมดออกไปพักไว้ น้ำที่เหลือจากต้มเครื่องก็นำปลาร้าลงไปต้มให้เดือด แล้วนำปลาทูมาแกะเอาแต่เนื้อปลาเวลาแกะปลาใช้มือแกะจะได้แยกก้างออกค่ะ พอได้ทุกอย่างครบนำเครื่องลงไปปั่นรวมกับเนื้อปลาที่แกะไว้และนำน้ำปลาร้าที่ต้มแยกก้างออกนำลงไปปั่นรวมกับเครื่องทั้งหมด ปั่นให้ละเอียดเมื่อละเอียดก็นำลงไปตั้งหม้อต้มอีกครั้ง ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำอีกสักหน่อย ตัดหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึง ต้มจนทุกอย่างจนสุกนัวได้ที่ก็นำมาราดบนเส้นขนมจีน เสิร์ฟพร้อมผักแกล้มที่หั่นไว้ทั้งถั่วฝักยาวหัวปลีและมะเขือพวง เป็นขนมจีนที่หอมเครื่องแกงทำเองน่ารับประทานมากค่ะ